สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้นะคะหนูก็มาช่วยคุณแม่ขายมีดอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะมีทั้งหมด เจ็ด เล่มค่ะพี่ๆ ให้พี่ๆได้ชมได้เลือกซื้อกันได้เลยนะคะ มีทั้งมีดอีเนปนะคะ ตลับลูกปืนเยอรมันแท้นะคะ เอส เค เอฟ แล้วก็มีมีดมาเซเต้ด้วยนะคะ วันนี้หนูจะเริ่มที่มีดมาเซเต้ให้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูเล่มแรกกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆสวยมาก อันนี้นะคะจะเป็นมีดมาเซเต้นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสองหุน กว้าง หนึ่ง นิ้วเจ็ดหุนค่ะ สันหนาอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ หนัก ห้าร้อย กรัมค่ะ สวยมากพี่ๆนี่ ต่อไปนะคะไปดูกันที่เล่มที่สองนะคะพี่ๆค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสองหุนนะคะ กว้าง หนึ่ง นิ้วหกหุน สันหนา ห้า มิลนะคะ ตัวนี้หนักอยู่ที่ ห้าร้อย กรัมค่ะพี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ ต่อไปนะคะ หนูจะไปกันที่มีดอีเนปตลับลูกปืนเยอรมันแท้เลยนะคะ โอ้ยหนูลืมบอกราคาเนาะ ก็คือมีดมาเซเต้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมส่งเลยนะคะพี่ๆ แล้วก็แถมปลอกให้ทุกเล่มเลยนะคะ บอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากๆนะคะ ต่อไปนะคะไปที่มีดอีเนปตลับลูกปืนเยอรมันแท้กันเลยนะคะ มาที่เล่มแรกนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเล่มแรกนะคะ สวยมากดูดิพี่ๆ สวยจริงๆ มันมันเงามากเลยนะคะ เล่มแรกนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วห้าหุนนะคะ กว้าง หนึ่ง นิ้วเจ็ดหุนค่ะ สันหนา หก มิลหนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ นี่เลยสวยมากๆนะคะ ความเงาเนาะ ด้ามจับเป็นไม้พยุงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปเล่มที่สองนะคะ นี่เลยพี่ๆสวยมากเลยนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วเจ็ดหุนค่ะ กว้าง หนึ่ง นิ้วหกหุนนะคะ สันหนา หก มิลหนัก สี่ร้อยหกสิบ กรัมค่ะ นี่เลยพี่ๆสวยมากเลยนะคะ เล่มที่สองเนาะ นี่เลย ต่อไปนะคะจะเป็นเล่มที่สามนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วห้าหุนค่ะ กว้าง หนึ่ง นิ้วเจ็ดหุนนะคะ สันหนา หก มิลหนัก สี่ร้อยหกสิบ กรัมค่ะ นี่เลย สวยทุกเล่มเลยนะคะพี่ๆ นี่เงามาก สวยมากเลย ต่อไปนะคะ เล่มที่สี่แล้วนะคะ เล่มนี้จะหนักนิดนึงนะคะ ความยาวนะคะ สิบสอง นิ้วหนึ่งหุนค่ะ กว้าง หนึ่ง นิ้วหกหุนนะคะ สันหนา เจ็ด มิลหนัก ห้าร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ ตัวนี้จะหนักนิดนึงเนาะ พี่ๆก็เลือกดูได้นะคะ ถ้าชอบแบบหนักนิดนึง ก็เลือกตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะหนักนิดนึงนะคะ สวย ต่อไปนะคะเล่มสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆนี่เลย สวยมากๆนะคะ ความยาว สิบสอง นิ้วกว้าง หนึ่ง นิ้ว เจ็ด หุนค่ะ สันหนา หก มิลหนัก สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะนี่เลย สวยมากๆ สวยทุกเล่มนะคะพี่ๆค่ะนี่เลย แล้วแต่พี่ๆจะเลือกกันเนาะก็ค่ะมีดอีเนปตลับลูกปืนนะคะ เยอรมันแท้ เอส เค เอฟ นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะคะพี่ๆ แล้วก็แถมปลอกให้ทุกเล่มเลยนะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมกดแอดไลน์ด้านล่างหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ